สวัสดีค่ะแม่ครูแววกับเพื่อนๆในห้องนะครับคือพอดีว่าวันนี้ผมจะมาทำพิสูจน์ว่าจริงหรือหรือเปล่าว่าต้นไม้คายน้ำจากใบหรือ กิ่งก้านนะคะเราจะมาทดลองกันนะคะต้นนี้เราจะห่อไว้นะคะเพราะว่าสวยดี ส่วนต้นนี้ขอเด็ดนะจ๊ะน้องมะนาว เดี๋ยวผมจะไปเอาถุงก่อนนะคะ เย็นต้องเย็นต้องใช้ท่าลีลา ลีลาการเต้นก่อนนะคะ โอเค ใส่เข้าไปสิตตตตต ใส่เข้าไปเยอะหน่อยก็ได้ เจ็บ ลงมาหน่อย ไม่ดีกว่า ใส่ใจนี้กันไป ไปได้ เอายากจริงๆเข้าไปเลยเข้าไป โอเคค่ะตอนนี้ผมก็ให้หมาม้ามามัดแล้วนะครับหมาม้าอยู่นี่ครับ <laughs> เอาหนีไปแล้วเหรอ โอเคมันจะเป็นอย่างนี้กันนะคะเดี๋ยวต่อไปขอเด็ดนะจ๊ะต้นมะนาวเอ๋ยอย่าให้เหลือสักใบ อุ๊ยตาย เด้อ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 หมอย หมอย ไอ้ยะ เด้เด้เด้ สนุกจังเวลาเด็ด กินหอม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 โอเคครับมาม่าขอถุงนะคะ เดี๋ยวค่อยอัญเชิญมาม่ามาเบ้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  ฮิ ใส่ไงนี่อ๋อเจ็บ อัญเชิญมาม่าเดียค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ตอนเที่ยงหรือตอนเช้าเราจะมาดูผลกันนะครับว่าน้ำมันออกหรือเปล่าหรือไม่ออก กันนะคะ ไปแล้วค่ะ โอ้ยตายแล้วค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีครับแม่ครูเวลกับเพื่อนๆนะครับพอดีว่ามัน นี้คือแสงแดดมัน ส่องจ้ามาตรงนี้นะครับแสบตาจังเลย เออครับตอนนี้ตอนนี้เมื่อวานผมได้ทำตอนเย็นนะคะตอนนั้นไม่มีแดดแต่พอเหลืองมาแต่โอ้แสบตาจังเลย แล้ว ดูอันนี้คือขุ่นๆตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงน้ำเลยเขาสายปิ้งเชียว ส่วนนี้ขุ่นๆเดี๋ยวผมจะ ซูมมาใกล้ๆนะครับ ก็อีก เห็นหยดน้ำไหมครับเห็นไหมเห็นหยดน้ำไหม เห็นหยดน้ำไหมครับ ถ้าไม่เห็นก็บอกมาได้ นี่ถ้าแบบทำอย่างนี้มันก็จะแบบให้ได้เป็นกลุ่มก้อนแล้วมันก็ค่อยๆหยดลงมาป้องป้องป้องนะครับ สรุปกันผลทดลองกันนะครับสรุปการทดลองกันนะครับพอดีคือใบไม้สามารถคายน้ำได้แต่กิ่งไม้ไม่สามารถคายน้ำได้แต่ขอเน้นย้ำนะครับถ้าใครจะไปทำใช่ไหมต้องเด็ดใบไม้ให้หมดก่อนถ้าเหลือก็ถือว่าผิดพลาดแล้วครับ เดี๋ยวเดี๋ยวขอจบแค่นี้นะครับ สวัสดีครับแม่ครัวกับเพื่อนๆไปแล้วค่ะไปเล่นหมาต่อแล้วนะคะ